ห้องน้ำแห่งความสุข ของพวกเรามบ
สะอาด โรงเรียนของเรามีเวรประจำวันทำความสะอาดห้องน้ำ ปลอดคราบสกปรก ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ และไม่มีกลิ่นเหม็น สะดวก เรามีห้องน้ำสำหรับเพศชายและเพศหญิงที่เพียงพอ มีให้เลือกทั้งแบบนั่งยองและแบบชักโครก เลือกได้ตามความถนัดและความสะดวก สบาย ที่นี่คุณครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันโดยไม่แบ่งแยก ห้องน้ำสะอาด ปลอดภัย แถมยังสบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้ สุขลักษณะ ในห้องน้ำของเรามีกระดาษชำระ ถังขยะ ปลอดภัย ปลอดเชื้อ สวยงาม ห้องน้ำของเรามีบรรยากาศที่น่าใช้ จัดแต่งห้องน้ำได้สวยงาม เป็นสัดส่วน อบอวลไปด้วยกลิ่นผิวมะกรูด คืนอากาศสดชื่นให้กับห้องน้ำของเรา ขอสามคำ
มันดีมาก
สดชื่นมาก
เยี่ยมไปเลย
สะอาดมาก